ค่ะประเภทและรูปแบบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ แบบแรกนะคะคือ B2C นะคะ หรือ Business to Consumer นะคะ คือการขายตรงให้กับลูกค้านะคะ เช่น Shopee Lazada หรือ TikTok Shop นะคะ แบบที่ 2 นะคะ B2B Business to Business นะคะ เป็นการขายให้กับร้านค้าหรือผู้ค้าส่งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ D2C Direct to Consumer นะคะ คือแบรนด์ขายตรงให้กับลูกค้าเองค่ะ ผ่านเว็บไซต์ของตัวเองเนาะ ส่วนรูปแบบขายออนไลน์นะคะ ก็จะมีเป็น Marketplace อย่าง Shopee หรือ Lazada ที่ช่วยเข้ามาเข้าถึงลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะคะโซเชียลแบบ Commerce อะไรอย่างนี้ ก็ผ่าน TikTok Facebook ที่เน้นการโปรโมทโดยตรงนะคะ
ความเป็นมาธุรกิจ ธุรกิจเส้นไทยดีดีเกิดขึ้นจากแนวคิดในการพัฒนาสินค้าอาหารสำเร็จรูปที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคยุคปัจจุบัน ซึ่งมีไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบและต้องการความสะดวกสบายในการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่ทำงานในเมืองใหญ่ ซึ่งมักประสบปัญหาเรื่องเวลาและการเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพและรสชาติถูกใจ ธุรกิจนี้มุ่งเน้นการสร้างสรรค์ก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบซองสำเร็จรูปที่คงรสชาติไทยแท้พร้อมเครื่องปรุงรสครบถ้วน สามารถรับประทานอาหารได้ง่ายและรวดเร็ว โดยไม่ลดทอนคุณภาพของวัตถุดิบและรสชาติ นอกจากนี้ยังออกแบบให้พกพาสะดวก เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการความสะดวกสบาย แต่ยังคงใส่ใจเรื่องรสชาติและคุณภาพอาหาร ความตั้งใจของธุรกิจเส้นไทยดีดี หมวดหมู่ ประเภท และชนิดของสินค้าจำหน่าย หมวดหมู่ คืออาหารและเครื่องดื่ม ประเภท คืออาหารกึ่งสำเร็จรูป ชนิดของสินค้า คือก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบซองสำเร็จรูป STP Marketing การแบ่งส่วนการตลาด 1. การแบ่งตามประชากรศาสตร์ เพศ ทุกเพศ อายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 45 ปี รายได้ปานกลางถึงปานกลางค่อนข้างสูง อาชีพ นักเรียน นักศึกษา พนักงานบริษัท และคนทำงานอิสระ 2. การแบ่งตามภูมิศาสตร์ พื้นที่เมืองใหญ่ เช่น กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ขอนแก่น ภูเก็ต พื้นที่ที่มีสถาบันการศึกษา และแหล่งทำงานหนาแน่น 3. การแบ่งตามพฤติกรรมผู้บริโภค ผู้ที่ชอบความสะดวกรวดเร็ว ผู้ที่ต้องการอาหารรสจัดแบบไทย ผู้บริโภคที่นิยมสินค้าพร้อมรับประทานหรือกึ่งสำเร็จรูป 4. การแบ่งตามจิตวิทยา กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ให้ความสำคัญกับรสชาติ ความสะดวก และคุณภาพในเวลาเดียวกัน กลุ่มเป้าหมายทางการตลาด นักเรียนและนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องการอาหารสะดวกรวดเร็วราคาย่อมเยา พนักงานออฟฟิศและคนทำงานในเมืองใหญ่ที่ไม่มีเวลาเตรียมอาหาร กลุ่มคนรุ่นใหม่วัย 15 ถึง 45 ปี ที่ให้ความสำคัญกับการบริโภคอย่างสะดวกและมีรสชาติแบบไทยแท้ กลางวันตำแหน่งสินค้า เน้นรสชาติไทยแท้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใช้วัตถุดิบคุณภาพดี ภาพลักษณ์สินค้าทันสมัยเหมาะกับคนรุ่นใหม่ ราคาย่อมเยา คุ้มค่ากับคุณภาพ
แหล่งที่มาของสินค้า 1. เส้นก๋วยเตี๋ยว ทำมาจากโรงงานผลิตเส้นในท้องถิ่น เช่น เส้นเล็ก เส้นหมี่ ที่ผ่านการอบแห้ง 2. เครื่องปรุงผลิตเอง สูตรเฉพาะของทางแบรนด์ เช่น น้ำมันกระเทียมเจียว พริกป่น น้ำปลาแห้ง ผงปรุงรส 3. บรรจุภัณฑ์ใช้ซองพลาสติกฟู้ดเกรดหรือกล่องกระดาษพิมพ์โลโก้ 4. การผลิต ผลิตและบรรจุภัณฑ์ในครัวกลางที่ผ่านมาตรฐาน อย. ต้นทุนต่อชิ้น ตัวอย่างหนึ่งซอง รายการรายละเอียดต้นทุน เส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งหนึ่งก้อน 5 บาท เครื่องปรุงรสครบชุด 4 บาท ซองบรรจุแพ็กเกจหนึ่งชุด 3 บาท ค่าแรง ค่าไฟ ค่าขนส่ง เฉลี่ยต่อชิ้น 3 บาท รวมต้นทุนต่อชิ้น 15 บาท การกำหนดราคาขาย การขายปลีก 29 บาทต่อซอง ราคาส่ง 10 ซองขึ้นไป 25 บาท มีกำไรเฉลี่ยประมาณ 10-14 ต่อซอง กำไรขั้นต้น 40-45%
แบรนด์คู่แข่งคือ มาม่า ไวไว และมังกรคู่เรดดี้
จุดแข็งจุดอ่อนคู่แข่ง 1. มาม่า จุดแข็ง มีชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือสูง ครองตลาดมายาวนาน ราคาย่อมเยา และมีระบบการกระจายสินค้าทั่วประเทศ จุดอ่อน รสชาติซ้ำเดิมในบางรุ่น ขาดความแปลกใหม่สำหรับกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ 2. ไวไว จุดแข็ง ฐานลูกค้าประจำที่ชื่นชอบเส้นเหนียวนุ่มและเครื่องปรุงเข้มข้น ราคาเข้าถึงง่าย จุดอ่อน ภาพลักษณ์แบรนด์ดูเก่าและไม่โดดเด่นในตลาดพรีเมียม 3. มังกรคู่เรดดี้ จุดแข็ง เน้นสินค้าคุณภาพดีและมีรสชาติแปลกใหม่ในสไตล์กึ่งพรีเมียม จุดอ่อน ราคาสูงกว่าแบรนด์ทั่วไปและมีช่องทางการจัดจำหน่ายจำกัด
ส่วนผสมการตลาด กลยุทธ์สำคัญของคู่แข่งแต่ละราย มาม่า มีส่วนผสมการตลาด 4P โปรดักต์ มีรสชาติหลากหลายและพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง เช่น เส้นสุขภาพ เส้นสไตล์เกาหลี ไพรซ์ราคาย่อมเยา เหมาะกับผู้บริโภคทุกกลุ่ม โปรโมชั่น ใช้สื่อทีวีและออนไลน์ สื่อสารภาพลักษณ์ มาม่าไม่หยุดความอร่อย ผ่านโฆษณาและอินฟลูเอนเซอร์ กลยุทธ์สำคัญ ครองตลาดด้วยรสชาติถูกปาก ราคาคุ้ม พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงเทรนด์ผู้บริโภค และสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นแบรนด์คู่คนไทยตลอดมา ส่วนไวไว จะมีโปรดักต์ที่มีเส้นเหนียวนุ่ม รสชาติไทยแท้ หลากหลายรูปแบบ ไพรซ์ราคาย่อมเยา ใกล้เคียงมาม่า เพลสวางขายทั่วประเทศทั้งร้านค้าปลีก ส่ง และออนไลน์ โปรโมชั่น มีแคมเปญของกินต้องไวไว และกิจกรรมเพื่อสังคม กลยุทธ์สำคัญ แข่งด้วยคุณภาพ ความคุ้มค่า และสร้างความผูกพันกับผู้บริโภคผ่านกิจกรรมชุมชน มังกรคู่เรดดี้ มีโปรดักต์เส้นและวุ้นเส้นพร้อมปรุงรสไทยแท้ เครื่องครบ ไพรซ์ราคากลางคุ้มค่า เพลสมีจำหน่ายทั้งในห้าง ซูเปอร์มาร์เก็ต และออนไลน์ โปรโมชั่น ใช้แนวคิดรสชาติไทยแท้ ก๋วยเตี๋ยวพร้อมกิน กลยุทธ์สำคัญ เน้นความหลากหลายของสินค้า รสชาติไทยแท้ ใช้ง่าย และคุ้มค่า
จุดแข็ง สะดวก รวดเร็ว ใช้งานง่าย มีรสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวร้านจริง บรรจุภัณฑ์ดูดี เหมาะเป็นของฝาก เก็บได้นาน ไม่ต้องแช่เย็น จุดอ่อน ต้องแข่งขันกับสินค้ากึ่งสำเร็จรูปแบรนด์ใหญ่ ต้นทุนผลิตสูงในช่วงเริ่มต้น อายุของสินค้าอาจสั้นกว่ามาม่าทั่วไป ถ้าไม่ผ่านกระบวนการอบแห้งดีพอ โอกาส คนรุ่นใหม่ชอบอาหารสะดวกรวดเร็ว สามารถขายผ่านทางออนไลน์ เช่น Shopee TikTok ทำรสชาติพิเศษ เมนูเฉพาะ เช่น ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป สามารถต่อยอดออกมาเป็นถ้วยพร้อมน้ำซุปแห้งได้ในอนาคต อุปสรรค คู่แข่งเยอะ ทั้งแบรนด์ใหญ่และท้องถิ่น ราคาวัตถุดิบ เช่น เส้นหรือเครื่องปรุง อาจผันผวน ต้องรักษาคุณภาพให้คงที่หากผลิตจำนวนมาก
ส่วนผสมการตลาด 4P โปรดักต์ เส้นอาหารพร้อมปรุง รสไทยแท้ เครื่องครบ ทำง่ายใน 3 นาที คุณภาพดี พกพาสะดวก ไพรซ์ราคากลาง เข้าถึงง่าย 35 บาทถึง 60 บาท สะท้อนคุณภาพและความสะดวก เพลสขายผ่านออนไลน์ ร้านสะดวกซื้อ จุดคนเมือง เช่น มหาวิทยาลัย ออฟฟิศ หรือคาเฟ่ โปรโมชั่น โปรโมทผ่านโซเชียล อินฟลูเอนเซอร์ ใช้คอนเทนต์ ชีวิตเร่งรีบ แต่อร่อยได้แบบไทยแท้ อร่อยแบบไทย แต่อยู่ในสไตล์คนเมือง เร็ว สะดวก และมีคุณภาพ
ส่วนช่องทางการขายและการติดต่อกับลูกค้านะคะ ก็ช่องทางการขายนะคะ เช่น Marketplace อย่าง Shopee Lazada หรือ TikTok Shop นะคะ ที่เข้าถึงลูกค้าได้อย่างเร็วเนาะ กับ Social Commerce นะคะ อย่าง Facebook TikTok Instagram นะคะ ที่เน้นโปรโมทและขายตรงให้กับลูกค้าได้นะคะ แล้วก็ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ ก่อนที่เราซื้อใช้อะไรอย่างงี้ TikTok ก็จะมีแบบพวกอินฟลูเอนเซอร์โปรโมทแล้วก็ระหว่างซื้อคุยผ่านไลน์หรือว่า inbox อะไรอย่างนี้กับลูกค้าเนาะค่ะ แล้วก็หลังซื้อก็ดูแลลูกค้าผ่านติดต่อผ่านไลน์หรือว่าทาง TikTok อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เพจ Facebook ได้ค่ะที่เป็นกลุ่มหรือว่าจะDM อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ช่องทางการชำระเงิน 1. ชำระผ่านพร้อมเพย์หรือ QR Code ลูกค้าสามารถสแกนจ่ายผ่านมือถือได้ทันที รวดเร็ว ปลอดภัย ไม่มีค่าธรรมเนียม 2. โอนผ่านบัญชีธนาคาร ใช้สำหรับลูกค้าขายส่งหรือร้านค้าที่จัดส่งจำนวนมาก 3. เก็บเงินปลายทางผ่าน COD ผ่านขนส่งเอกชน เช่น แฟลชหรือเคอรี่ เหมาะสำหรับลูกค้าทั่วไปที่ซื้อออนไลน์
วิธีการจัดส่งแล้วก็ค่าจัดส่งสินค้าของเรานะคะ ของเรานะคะก็จะใช้เป็นขนส่งเอกชน อย่างแฟลช J&T หรือว่าเป็นเคอรี่นะคะ ที่ใช้เวลาประมาณ 1-3 วันนะคะ ก็แล้วแต่ออเดอร์ในแต่ละแอปนะคะ แล้วก็อย่างลูกค้าสั่งมาใน Shopee Express หรือเป็น TikTok Logistics นะคะ ก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนค่าจัดส่งนะคะ คิดเป็นแบบ flat rate นะคะ ประมาณ 35 45 บาททั่วประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าช่วงโปรในแต่ละแอปอะไรอย่างนี้ ถ้าอย่าง TikTok ก็ซื้อ 150 บาทขึ้นไปก็อาจจะเป็นส่งฟรีอะไรประมาณนี้ค่ะ